มาถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยรอชมกันนะครับนั่นคือเพลงนะครับของน้องมาตังนะครับจาก
ครับผม
The Star สิบเอ็ด นะครับเพลงอัศจรรย์ของหัวใจ
ครับ
คือน้องเนี่ยเคยมาโชว์ในการ OIC เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
เราก็เคยฟังเพลงที่เป็น Lyrics Video กันไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่เคยได้ดู
ครับ
MV ดังนั้นหลายคนถามมาเมื่อไหร่จะได้ดู
นะฮะ
MV นะครับตอนนี้มาตังนะครับได้ถ่ายทำ MV เพลงแรกของน้องไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับอัศจรรย์ของหัวใจ โดยที่คือเนื้อหาเพลงนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับความแบบมหัศจรรย์เกี่ยวกับความอัศจรรย์ในชีวิตของเรานะถ้าเปรียบเทียบกับอย่างความรักก็ได้เหมือนกันแบบเวลาที่แบบมีเธอเข้ามาแล้วมันเหมือนแบบแบบทำให้หัวใจเราแบบอัศจรรย์นะครับหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคล้ายๆแบบคล้ายๆกับการทำงานก็ได้
ครับผม อืม ครับ เออ ฟินนี้ ครับ
นะอย่างเดอะสตาร์เนี่ยบางคนอยากจะเป็นนักร้อง
นะฮะ
พอแบบได้มาเป็นนักร้องก็มีแฟนเพลงแฟนคลับมาติดตามเนี่ยก็ถือว่าเป็นอัศจรรย์เหมือนกัน
ครับ อัศจรรย์เหมือนกันนะครับผมซึ่งใน MV ตัวนี้ครับผมก็ได้รุ่นพี่เดอะสตาร์นะครับผมที่เป็นไอดอลของน้องมาตังเนี่ยมาร่วมเล่น MV หลายคนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งก็มีทั้งกันทั้งแก้ม ทั้งแกรนนะครับผมแล้วก็ทั้งพี่อาร์เดอะสตาร์ด้วยเหมือนกันนะครับมารวมเล่นกันเลยนะครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยน้องมาตังปลื้มมากๆ
ใช่แต่ว่าที่ปลื้มที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าชอบมากเลยนะฮะนั่นคือพี่กัน นภัทร
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเวลาที่จะต้องเข้าคู่และเล่นด้วยกันเนี่ยจะเป็นยังไงครับอัศจรรย์ของหัวใจครับ
OIC Report.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวรายการ OIC นะคะ แก้มวิชญาณีรายงานสำหรับ OIC Report ในวันนี้นะคะสำหรับกอง MV นะคะ เพลงใหม่ของน้องมาตังนะคะ เพลงแรกในชีวิตของเขานะคะ อัศจรรย์ของหัวใจค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะมีรุ่นพี่เดอะสตาร์มาให้กำลังใจอีกหลาย ๆ คนเลยรวมถึงแก้มด้วยนะคะ วิชญาณีเปกิจที่สวยงามเหลือค่ามากจริงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ในซีนตอนนี้นะคะเป็นกัน นภัทรอินใจเอื้อและน้องมาตังระดับดาวนะคะ ในการเล่น MV นี้ love scene ฉาก love scene คุณผู้ชมบ้าหรือเปล่าบ้า love scene ได้ไงอ่ะ น้องยังเด็กอยู่เลยกันไม่โอเคอ่ะ พี่ขึ้นเลยนะ พี่ขึ้นเลยนะเนี่ยฮะไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมเป็นซีนที่น้องต้องต้องเจอกับไอดอลของน้องแต่ละคนในการถ่าย MV นะคะ เพลงนี้เนี่ยจะแบบได้เจอรุ่นพี่หลาย ๆ คน แต่ละคนก็จะแต่ละ feel การที่จะได้เจอนะคะ เป็นยังไงเราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ฉันของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา ก็เปลี่ยนชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอ
เป็นไงบ้างพี่ตังเข้าฉากกับ
แต่วันนี้เธอ
พี่กันเขินเปล่า
เขินค่ะ
ทำให้ทั้ง
คือปกติเจอพี่กันเกือบทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแบบ
ไป
วันนี้เขินมากจริงๆค่ะ
กับสิ่งที่ไม่น่าเกิดก่อตัวเป็นความรักและผูกพัน โอ้ จากวันที่ว่างเปล่ากลับกลายเป็นเงาที่ไม่ห่างกัน เหตุบังเอิญใช่หรือเปล่า
รู้สึกยังไงคะ
ครับวันนี้มาตังปากแดงมากเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ดิฉันมาไกลค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อวันนี้ก็เข้าซีนกับมาตังนะครับผมตื่นเต้นแทนน้องนะเพราะว่าเป็นเพลงแรกของน้องด้วย
เมื่อกี้เข้าซีนไป ค่ะนี้ เต้นเป็นเพลงแรกใช่
รู้สึกว่าได้เก็บไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่เราแบบเฮ้ยมีเพลงแรกแล้วก็แบบมีรุ่นพี่มาเป็น
เป็นกำลังใจอะ
เป็นเออเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ย
มาช่วยเหมือน support เราไปอีกอย่างนี้ค่ะใช
น้องก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็แบบ
่
ยังต้องปรับในการแบบว่าเออแต่ว่าเขาชื่นชมในความที่แบบพอน้องปรับอะไรปุ๊บเนี่ยคือเขาทำได้ทำได้ตั้งใจ
ได้เลยตั้งใจตั้งใจทำงานอย่างนี้ค่ะ
ครับผมคือจริงๆแล้ว มันเป็นมันเป็นซีนน่ารักน่ารักอาจจะไม่ต้องแบบว่าเครียดหรือว่าดราม่ามากก็คือก็คือเราแค่ส่งลมให้น้องให้เขาเขินจริงๆคืออย่างผมเนี่ยเราต้องแบบพยายามให้น้องเขินเยอะๆก็จะส่งสายตาหวานๆให้เขาไปเยอะคือแค่นี้เขาเขินแหละอย่างพี่แก้มนี่ต้องแบบทำอะไรดุปะ
ใช่
ในซีนเป็นอะไรเป็นครู
เป็นดีว่าค่ะ
อ๋อเป็นดีว่าต้องร้องเพลงแบบ
เอาเป็นว่าเป็นยังไงต้องติดตามใน MV นะคะยังไงขอบคุณกันมากๆค่ะไปเถอะค่ะ ไปค่ะ
เป็นสิ่งที่เกินคาดฝัน เรื่องอัศจรรย์ของหัวใจ ของหัวใจ ตั้งแต่เธอเข้ามา
ค่ะ ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราได้เข้าฉากกันไปแล้วเป็นไงคะมาตังคะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยค่ะ บอกเลยว่าเราสองคนแบบไม่เกรงเลยค่ะ
ใช่เหรอน้อง น้องก็ได้ แต่คือพี่เนี่ยพี่คือความรู้สึกข้างในคือมันแบบ มันเขินเนาะมันเขินแล้วมันรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนที่เราต้องแบบเห็นเห็นคัพเค้กแล้วแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มากันเราน่ากินอะไรอย่างเงี้ยก็ก็
ใช
หนักอยู่เหมือน่กันคือตอนนี้รู้สึกอยากจะดูตัวเอง มาก
ดีแล้วจะได้คนจะได้เห็นเราในอีกแบบหนึ่งนะคะก็สนุกสนานกันไป
เป็นแบบที่ตรงข้ามกันมากเลย เราสองคน
ตอนนี้ก็แบลไม่ไหวแล้วค่ะยี่สิบห้าแล้วนะคะ ก็พยายามอยู่ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยน่ารู้สึกเขินมาก แต่ตอนนี้ก็แบบพยายามปรับปรับยังพอโอเคค่ะ โอเค
มาทำท่าแบ๊วกัน
ใช่ หนึ่ง
สามสี่
ชีวิตฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักแท้มีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป
สำหรับ MV เพลงอัศจรรย์ของหัวใจรู้สึกไงบ้างคะพี่อา
ดีใจมากพูดเลยครับ ในฐานะที่เป็น คนบ้านเดียวกันนะครับ
อืมฮะ
เรียนโรงเรียนเดียวกันด้วย แล้วก็คือคือเรียกได้ว่า
อืม
มองตาก็รู้ใจเลยนะครับ
โอ
ว่ามีความฝันเหมือนกัน
้ ยังไงนะเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับมาตังด้วยนะ เพราะว่าเห็นน้องแต่อยู่ในบ้านจนตอนนี้ออกมานอกบ้านก็ได้มาร่วมงาน
ครับ
แล้วก็ได้รู้จักแบบว่านิสัยใจคอน้องเป็นคนน่ารักมากนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตั้งใจทำงานมากไง เราก็เป็นกำลังใจให้น้องมีอนาคตที่ดีนะคะ
ครับผมยังไงก็ฝากเพลงน้องด้วยนะครับอัศจรรย์ของหัวใจเพลงนี้คือผมได้ฟังครั้งแรกแล้ว
อ่า
คือขนลุกมากๆเลยนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากๆแล้วก็น้องมาตังสื่อสารออกมาได้ดีมากๆนะครับเป็นแนวป๊อปร็อกด้วยอ่าชอบอยู่แล้ว
อืม ใช่นะคะ
แล้วก็ลองฟังดูครับเพลงนี้ฝากโหลดฝากฟังด้วยนะครับผม
อย่าลืมติดตามดูพวกเราใน MV ด้วยละกันนะจ๊ะ
ครับมาดูผมทำเค้กนะฮะ
จากไม่เคย กับสิ่งที่ไม่น่าเกิดก่อตัวเป็นความรักและผูกพัน โอ้ จากวันที่ว่า
ค่ะก็ทั้งหมดนี้ที่ที่มาร่วม ใน MV กับหนูก็เป็นไอดอลหนูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพี่อาร์พี่แกรนพี่แก้มแล้วก็พี่กันก็ทุกคนเขาเป็นตัวอย่างในการร้องเพลงของหนูหมดเลยค่ะเสร็จจากฉากนี้ก็สายร็อกกับสายร็อกเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงจะบ้าระห่ำมั้งคะยังเดาใจผู้กำกับไม่ถูกค่ะคนบ้านเดียวกันกับพี่อาร์ค่ะก็อาจจะแบบ มีการสื่อสารกันเข้าใจมากขึ้นก็คิดฮอดไออาร์หลายหลายว่าได้เจอกันโดนโดนมือนี้มารวม music คอนเสิร์ตกับมาต่างจังใดกะเต็มที่ค่ะสู้ๆ
ฉันไป จากไม่เคยเชื่อว่ารักเธอมีจริงแต่วันนี้เธอทำให้ทั้งหัวใจฉันมันเปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเท่านั้น ฉันของ
ค่ะก็ฝาก MV เพลงอัศจรรย์ของหัวใจนะคะก็แปดมิถุนายนนี้แล้วที่ทุกคนจะได้ติดตาม MV นี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช จี เอ็ม แกรมมี่ ออฟฟิเชียล ค่ะรหัสดาวน์โหลดนะคะดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าที่ เค เค Box แล้วก็ iTunes ค่ะช่องทางการติดตามมาตังและเพื่อนๆ The Star สิบเอ็ด ทุกคนนะคะก็ Facebook Exact Music แล้วก็ ไอ จี มีสอง ไอ จี ค่ะก็คือ Exact Music แล้วก็ The Star Update ค่ะ โอ้ เอ้ย
จากวันที่ว่างเปล่ากลับกลายเป็นเงา